สวัสดีครับเพื่อนๆก็เล่นเป็น เอ็ม สี่ Garnet กันหน่อยนะเป็น เอ็ม สี่ สกินปืนโคตรสวยเลยนะสีแดงๆนะผมเหมือนกับกากเพชรเลยนะเพื่อนเฮ้ย มาเร็วจัด ตายเร็ว สวยเพื่อนโอ้โห เข้าวงโอ้โห
ภารกิจล้มเหลว
มาเร็วตายเร็วครับผมเพื่อนๆเห็นไหมโคตรสวยเลยนะปืนกระบอกนี้นะอาจจะยิงไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับเพื่อนๆก็มาเล่นกับ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับผม เฮ้ย ผมว่ามันสวยนะเพราะผมเพื่อนๆนะเล่นคู่กับพั่วแดงเนี่ยโคตรสวยเลย ผมคิดว่าเขาจะมายาวแน่นอนนะผม ฟังเสียงดีๆนะ เฮ้ยเห็นเขาโดดมา โอเคนึกว่าไม่มีนะ ได้ยินเสียงเมื่อกี้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาเพื่อน หนึ่งหนึ่งแล้ว ตอนนี้คนกำลังน้อยนะครับผมเพื่อน มาดูกันว่าจะมาเร็วอีกไหม มันจะไม่มีนะเฮ้ยมีคนดูยาวเลยอะ เดี๋ยวมาดูยาวให้เพื่อนนะ จะโยนระเบิดทำชิ่งครับผมเผื่อมี คนมันน้อยครับผมก็ผมเพื่อนสามสามเอง รอเวลาอย่างเดียว โอเคได้หนึ่งตัวครับผม เฮ้ยยิงผมไม่ตายหรอกสไนอะสไนต้องยิงผมสองนัดเลยผมบอกอย่างนี้แหละ ถ้าจะเล่นสไนยิงผมนัดเดียวไม่ตายแน่นอนครับผม นัดแรกวิ่งเฉยนะ ไปครับผมกลับ เห็นเพื่อนยิงไปอยู่สั้นนะ กลับไปช่วยเพื่อนกันหน่อยนะแต่ว่าเลือดผมน้อยนะอาจจะไม่บวกนะอาจจะใช้เหลี่ยม รอเวลารอเวลา เฮ้ยเก็บสองเลยอะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ได้เป็นแพททองอะ สองหนึ่งครับผมเพื่อน มาแสงไปรอเวลาเหมือนเดิม แล้วเราก็มาเช็คสั้นกันมาเฮ้ยมาเร็วอีกแล้วเพื่อน คนมาเร็วมีคนมาเร็ว ดึงเวลารอนะ ยิงทีมผมหลับไปแล้วหนึ่งคน วิ่งมา จะยืนรออยู่หลังกระถางดอกไม้แหละ รอให้เขาวิ่งมานะแต่ว่าแสงรัวๆเลยเพื่อน โอ้โหโดนแสงนะครับผม ไปลาดเพื่อนก็น้อยโอเคเห็นไหมได้จริงครับผมวิ่งมาลาดเพื่อนเฉยๆเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เพื่อนเขายิงแทบตายครับผมเราไปลาดยิงสองสามนัดตายครับผม อ่ะโยนระเบิดรอเวลาเหมือนเดิมเพื่อน เราเป็นฝั่งกันนะเขาจะวิ่งมาหาเราเอ๊ะด้าน สะพานมาอีกแล้วมาเร็วจัดอีกแล้วไปไหนล่ะพี่ชาย โอ้โหไม่ได้โอ้โหแบ่งปัน ด้านซ้ายเพื่อนด้านซ้าย โอ้โหหากระสุนไม่เจอ โอเคได้อยู่นะครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอ็มสี่ ถ้ากระโดดยิงมั่วๆนี่คือแบบหากระสุนไม่เจอจริงๆนะผมเพื่อนๆ ฝั่งเขามันจะไม่ฟื้นเลยนะ ฝั่งผมมีแต่คนเล่นดีๆอ่ะอาจจะแพ้ได้นะ เหมือนสะพานจะมาเยอะเลย ยิงทีมผมหลับไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยโดดมาแล้วโดดมาแล้วโดดมาแล้ว โอ้โหหากระสุนไม่เจอเลย แต่ว่าได้อยู่หนึ่งตัวนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วด้านหน้า ยิงเขาไม่ตายครับผมมาสอง
ภารกิจล้มเหลว
แพ้เลยครับผม มาดิมาดิสะพานมาเร็วจัดเลย โอเค เกือบตายครับผมเพื่อนดีนะที่แต่ง body เยอะมา เขายิงผมติดบั๊กด้วยแหละไม่ยิงไม่ค่อยตาย เหลือเหลือสามสิบเจ็ดนะฝั่งเขาเหลือสองคนนะสองสองเลย เดี๋ยวผมมาดักสั้นให้เพื่อน ใช้เหลี่ยมเดิมเรา เพราะว่าเราเล่นตัวผู้หญิงมันมันบางอยู่นะ เฮ้ยด้านขวามือ โอเคครับผมได้นะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีมคุณรับชัยชนะนะครับผม มาเพื่อนๆ ป่าระเบิดควันเล่นๆไปแบบนั้นแหละหลายคนก็บอกว่าผมโยนไปทำไมครับผมก็โยนมันให้มันหมดมือไปแบบนั้นแหละเพื่อน ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าเราจะเอาปืนยิงนะ เฮ้ยได้ยินเสียงใส่ลูกอยู่นะเมื่อกี้ โอเคครับผมหนึ่งตัวเฮ้ยระเบิด โอ้โหระเบิดแสงมาสองลูกตามสูตรครับผม กระสุนเหลือศูนย์นัดแล้วมันใส่ลูกอะ ไปเพื่อนไปเลยไปเลย นี่จะปืนพกผมเหรอ ยิงกันนัวเลยครับผมด้านนี้ กระสุนเหลือสิบสี่โอ้แสงมาสองลูกเลยทีนี้ ถอยยาวๆผมเพื่อน โอ้แสงสองลูกเลย โอเคครับผมได้อยู่นะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อืมที่หนึ่งฝั่งผมก็เล่นดีนั่นเพื่อน ไปครับผมบุกสั้นเลย โยนระเบิดทำชิ่งเหมือนเดิมนะเพื่อน ย้อยๆไป เผื่อมันได้นะ ปาแสงเข้าไปเลยสองลูก โอ้โหเพื่อนทำไมไม่ยิงให้ผมล่ะด้านหลังโอ้โหเพื่อนโอ้โห
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีมคุณได้รับชัยชนะผมมา ฝั่งผมได้เก้าแล้วนะ เอาโดดหันหลังทำไมนะเพื่อน อย่างนี้ก็เรียบร้อยนะ โอ้โหได้ยิงโดนอยู่สองนัดเพื่อนๆ โอ้โหยิงมั่วไปแบบนั้นแหละไม่ได้เลยไม่ไม่โดนสักนัดเลยเมื่อกี้ เพื่อนอย่าเพิ่งเข้าเพื่อน อย่าเพิ่งเข้าวงอย่าเพิ่งเข้าวงเราไปยิงก่อน ฝั่งเขาเลยคนเดียวเองยังไงเราก็ชนะแหละ นะฝั่งเขาเลยคนเดียวอันดับหนึ่งฝั่งเขานะ ต้องเล่นดีๆนะ ก็จะเล่นดีนะที่หนึ่งนะ โอเคครับผมเพื่อนยิงได้แล้วชนะไปครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอ็ม สี่ GARNET นะครับผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆนะครับ